โอเคท่านผู้ชมขอเตือนก่อนว่า part นี้ มีเสียงที่น่ารำคาญและ ear rape เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ตอนนี้คุณภาพไมค์ในวิดีโอดีขึ้นแล้วโว้ยโอเคนะฮะ ก็เตือนไว้เท่านี้ก่อนใครที่ดูก็ อาจจะปวดหัวได้นะครับก็แนะนำว่าถ้าใครหัวร้อนง่ายหรืออะไรไม่ควรดูนะฮะ สำหรับ part นี้เนาะ ก็เจอกันแค่นี้ครับไปเจอกันในวิดีโอครับ See you again ครับ
สภาพบ้านเป็นไงบ้างเปา
เอ้ย
คนดูไม่
อย่าคุยของกูหยุด
คนดูไม่เห็นอย่างงี้ คนดูไม่คนดูไม่เห็นก็อย่างเงี้ยเหรอ
มันใครแต่ช้าไง
อย่าของกู
สภาพบ้านเป็นไงบ้าง
โอเคนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะชาวกวยชาวลาวทุย
ฮะ
เรียกครับผม
แปลงร่างกันยังไงนี่
Hoog007 นะกับเกม
แปลงร่างแม่มดโดเร
ฟ้าคาย
ฝักไข่แม่ง เกมไมค์ครับนะก็คลิปนี้ไม่มีสักกระเบื้องเลยคือ มีบุคคลบุกเข้าบ้านนะแล้วก็เปลี่ยนลิฟต์น้ำ ใช่เปลี่ยนลิฟต์น้ำใหม่ มึงไม่คิดอะไรจะสนทนากูในคลิปหน่อยเหรอ
อันนี้มึงอัดคลิปหรือไนท์
อัดครับ
ดึง
พูดได้ตามสบายเลยนี่
โอเค
หนุกดีวะ
ไม่ต้องโนเกรง
ใครทำให้ปะ
สภาพบ้านเป็นไงบ้างเพื่อน
มันจะมีใครทำวะคนที่มันชอบเล่นลิฟต์น้ำก็มีมึงเนี่ย
ไข่กินไข่กิน กินไข่
เปา
มีกูคนเดียวที่เล่นลิฟต์โบราณเนี่ย
บ้านกูเป็นไง
อะไรนะเนม
บ้านกูอะ
บ้านเนมก็ยังเหมือนเดิม พร้อมกับป้ายหลุมศพลิฟต์ ก็วันนี้นะฮะเราก็จะเจอกับชาวก๊วยชาวกังลาวนะฮะที่อยู่ตรงนี้นะทุยเนี่ยเล่นมุกอะไรอย่างงี้ไง
สแตนไอกอนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เย
แล้ว
้
เล่นแล้วมันไม่ใช่อะไรเหี้ยมันไม่หา
กูโด
แล้วก็นี่ก็เป็นคลังสม
กูเล่นเอ็กพีเรนเลควียมตึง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 
แล้วนี่ก็เป็นคลังสมบัติของผมซึ่งนี่ฝีมือคนนี้นี่เขาเอา diamond มาให้ก่อนที่ผมจะไปเจอใน part นั้น การพยักหน้า อันนี้ก็คือชุดเกราะ
โอเดวะเลควียมดะ
ที่ คนนี้ก็เอามาเหมือนกัน แล้วทำไมตีโดนแล้วมึงถือโล่อยู่ไม่ใช่เหรอไพ่
กูหันหน้าอีกด้านเนี่ย
กูเลควียมแล้วเว้ย
ฟิสิกส์ไปครับ ก็ เขาไหนๆเขาก็เอาชุดมาให้ใหม่ให้เราใหม่นะฮะเราก็จะทำการเปิดพิธีนะฮะ เดี๋ยวเปิดกล่องนะเปิดให้กูพร้อมเลยอ่ะ
เทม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 
โอมามาตุมุ
ดีนะที่เราทำ hopper ไว้
เป็น
โอมามาส่ง
เดี๋ยว
ฟิสิกฟิสิก
เฮ้ย เฮ้ยไอมันแรงยังวะ
มันคือ
เซลมูนเซลมูเซลมูเซลมูน
สิ่งไหม
เซรามูนใช่มันคือเซรามูน
อัตตะนิยมมังกรเพลิง
ใช่ใช่ แล้วก็คืออัตรานิยมมังกรเพลิงด้วยท่านผู้ชม นี่คือเสียงของมากิโนมูนนะ นะ
เสียงที่แท้จริงนะไม่ใช่เสียงแบบ
นี่คือเสียงในคลิปนะครับ
อู้
นี่อะไรนี่คือด้านที่แท้จริงของเขานะ งอชุดครบเซตหล่อเท่ว่ะขอบคุณมากเลยไผ่
รู้ไหมปะ
ขอบคุณ
กูใช้เวลาทำนานขนาดไหนเนี่ย
น้ำตาจะไหล
เตอร์
เอ้ยแล้วทำไม netherite เนไปหาจากไหนเลยแยะ
นี่ไป เออทำเสียงให้เหมือนได้
มันขุดกูขุดลงยันล่างสุดอะทะลุลาวาไปเลยอะ
เตอร์
อ๋อ
ยัน bedrock อะ
ไอ netherite รอบนั้นที่มึงไปตายในนรกปะ ใช่นั้นไหม
เออนั่นแหละ30 อันอะ
การแลกเปลี่ยนกับซาตานสินะ
กับซาตานนี่
แลกวิญญาณกับ netherite เนี่ยขอเก็บของอะไรเรียบร้อยกันสปิดสปุ๊บ
อู้ อู้
นะฮะใช่ฮะ
กูจะเห็นเปาใส่ชุดดีๆสักทีให้เพชรไป
ใช่ครับผู้ชม
อู้
เปาก็ไม่ทำอะไรเลย ดูเปาทำดิให้อุตส่าห์ให้เพชรไปแบบคิดว่าเปาจะไป enchant ชุดเกราะอะไรเงี้ยแบบให้มันดูดีขึ้นมาหน่อย
อู้
กูกลัวทำพังไงไปกูเลยไม่กล้าใช้ไม่ใช่ปะ
อู้
คือได้ของดีแล้วกลัว
อู้
แปลกไหม โอเค วันนี้เราจะทำอะไรดีครับ
สู่ความเวอร์วังอันไกลโพ้
ก็ว่าโดดา
น
โอเคเดี๋ยวเราหาสมุด enchant แล้วก่อนซึ่งผมจำไม่ได้ว่าตัวเองเก็บไว้ไหนเจอแล้ว
เน่
Mending
ปุ๊บปั๊บ
ทีนี้
Mending เนี่ยเปาก็ไปหามาได้นะอยู่ที่บ้านในบีซี
โอเค
สกิลกูยิงข้ามมันตายแล้ว
มันมีตัวขายอยู่ตัวหนึ่งอะที่กูพยายามหามาแล้วอะแบบขุดตีขุดตีขุดตีไปเรื่อยๆก็จะหาจนเจอ
ธนูพระเจ้าตากเขาอยู่ไหนนี่ไงธนูพระเจ้าตาก
ดำอยู่ไหนนะกูต้องมึงจะมึง
ธนูพระเจ้าตาก
ทำไมเดี๋ยวนี้มันมืดไปยังกูซาแบบพาร์ทแบบเพื่อไอ้เฟิร์สด้วยนะแบบเอ้ยไอ้เฟิร์สมีเฟิร์สอยู่ในเซิร์ฟด้วยดิ
แปลงร่าง เป็นเด็ด
ไอ้ไผ่แวะนอนไหม
ว่ะ
แวะนอนบ้านกวนไหม มีเตียง
ทั้งคืนนะ
นี่มีเตียงเนี่ย
วายเอาแขนไม่ขาดอ่ะ
คือกูรู้เว้ยทุกๆครั้งที่มันมีคนมาบ้านกูเว้ยมันจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนนอนเว้ย ไม่รู้เหมือน
แล้วช้างกูหายไปไหน
บ้านเฮียนี่มันแบบ มีอาถรรพ์อ่ะมันจะต้องมีคนมานอนทุกครั้งเว้ย
ช้างกูอยู่ไหน
แล้วกูนอนใกล้ๆหุ่นด้วยนะ
ไม่นอนเหมือนมาเสียเที่ยวอะ
มัน
feel นั้น
รอน่าขุดมากเลย
ว้าว เสียงพัดลมสุด epic
ฮาชิโนชิ
ทำไงได้มันร้อน
ดูสปิริตเกมเมอร์กูอะคือกูไม่ยอมเอาพัดลมมาเป่าตัวเอง
บอ
นั่งเหงื่อออกนั่งเหงื่อแตกเพื่อที่ให้คุณภาพเสียงออกมาดีอะ
คล้ายๆ CPU อะ เดี๋ยวนี้เปาก็ไปมีชุดดีๆอ่ะแล้วเปาไม่เอาไอ้นี่อุปกรณ์ไปด้วย
แล้วช้างกูหายไปแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวกูเอาอันนี้มายังอ๋อเอามาแล้วนี่หว่า
ช้างอยู่ไหน
เดี๋ยว
เปาไม่ได้เอาของไปด้วยเอ้
นี่มา
นี่ไงเอาเอ้ยเดี๋ยวกูลืม
า
lapis lazuli เอ้ยไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยวไปหาสมุดเอ้ยเดี๋ยวไปเอา mending ที่หมู่บ้าน
เอาดูเปาไม่เอา pickaxe กับขวานไปเอา
ยังไม่ตาย
เออลืมโอ้ยกูเบลอ
เปาไม่เอา
แป๊บกูเบลอ
เรนโงคุเคียวโช
กูเบลอ กูเบลอกูโดนการบ้านวิชาคณิตอาจารย์เล่นไปกูเบลอโทษ sorry โดนการบ้านวิชาคณิตไปกูเลยเบลอ
อย่า ตาย
เบลอสุดแอ
มึงกับกู
บก
หรือมึง
เฮ้ยมึงยิงกูทำไมนะ
หรือกูจะตาย มึงหรือกูจะตาย
เอ๊ะอันนี้มันไออันทำพุ่งขึ้นนี่มันใช้หินอะไรวะ ไออันพุ่งขึ้นนี่ข้าทำไม่เป็น
โซแซนไงปะ
ทำเป็นอารมณ์โฟแฟนเหรอ
โซแซนไง เออ
ไม่พอเลย
เออเนี่ยอันนี้ไม่รู้จริงไออันทำพุ่งขึ้นเนี่ยเคย
ไม่เอาไม่เป็นไม่เอา
ทำเป็นในเฉพาะไอดึงลง แล้วกูจะเปิดกล่องทำไมวะกูจะเอาของนี่เบอร์จัดนะ
ดึง ดึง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 
เฮ้ยปาเดี๋ยวกู
เดี๋ยวขอ
ดึงดึง
ว่างได้แล้ววะ
จัดการระเบียบบล็อกในตัวก่อน
จงตายเอาควายดูนะ
ป๊อปปี้ ไอ้ดอกไม้นี่เอามาทำไมวะ
โง่
โอเคเราก็ รับพลัง ซาตานมาแล้ว
อินฟิเหมือนใส่ Infinity Gauntlet
ข้าคือชะตาที่มิอาจหลีกเลี่ยง
กูเอง
ข้าคือชะตาที่มิอาจหลีกเลี่ยง อยากให้เบเกตเล่นได้แต่เบเกตเล่นได้
ถ้ากูเปิดธนูยิงไปโดนบ้านในเฟิร์สขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นนะ
<laughs> ผิดเกียร์
ไม่ทำจะดีที่สุดนะกูว่านะ
ว่าถ้ามึงเล่นเดี๋ยว
จุดวิธีอะบอลจุด
ไม่เล่น
ปากูเอ้ยก็กูขอลอง
วิธี เล็งจากตรงไหนดี
ว่ามันแรง
ไม่เอาแค่ครั้งนั้นกูเล่นไฟแช็กแค่จุดหนึ่งจุดปุ๊บมันหายยกหลังเลยนะ
กูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วกูหนีละ ถึงแม้กูจะมีวุฒิที่สามารถทำได้
อ่ะมันหลุดไปแล้วหลุดมือไปแล้วบอลมันหลุดมือไปแล้ว
ไอเชี่ยนี่
ว้า
What
มาเก็บแล้วเก็บแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเจะถั่วมาเองเหรอ
ฮะ
เสียงว่านี่เสียงไอ้เฟิร์มไม่ใช่เหรอ
FJVDV มาแล้ว
มึงโจมตีปาล์มเหรอ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสมาชิก SMP คนหนึ่งครับ FBR TV ครับผมตบมือ
ไอ้เหี้ยถูก
อ้าวหล่อเล่นเชียร์อะไรกัน
เออปลากูสงสัยถ้ากลัวเนี่ยฟันมันจะตายเปล่าวะ เนี่ยฟันทีเดียวมันตายเปล่า เนี่ย
เปา
ฟันทีเดียวมันตายเปล่า
เฮ้ยเกมนี้มีการปิดคอด้วยเหรอ
เอาใครยิงกู แรงจัง
เดี๋ยวดิ
แล้วเหรอ
ฉันจะเอ็นชานอะไรวะ
เล่นอะไรกันเอาผมไปด้วย
เล่น Minecraft H7 SMP
ไม่ครับ
ไม่เล่นละเซิร์ฟเวอร์ SMP ไม่เล่นละ
เชนี่
กูซาคาไปเลยมึงทำอย่างนี้กูได้ไงวะเฮ้ย
โทบไหมเพื่อน
ไม่ไพ่ ไม่
มึงขี่โมโม่
ฉันไม่สน
สมมติถ้าน้องเปาเดินเดินไปแล้วก็ไปเห็นชุดเกราะอะไรขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ว่ะมึงดูโมโม่ ทุกคนรู้
นี่ไง
ว่าทางไปไหน
ไม่เล่นหรอกมีครับอะเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ไม่เล่นละ
ทางอยู่ไหนโอ้โห
ไปละ
เชนี่
ไม่เป็น
เฟิร์ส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 
ไม่อร่อย
Protect IV นี่ไง
เซิร์ฟไหนเนี่ยกูจะรู้กับพวกมึงไหมไม่เล่นละ
ก็เซิร์ฟกูไงอีเวน
มันแย่งกล่องอยู่
เฟิร์ส SMG อ่ะ
ซีเน
เซิร์ฟโออีพีนะ
่
อะไรนะอะไรนะ
แล้วไง
Knockback
เนี่ยตบเตียงแตก
ไฟล์ Applicate Blood Putting
เออ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมนั่นคือฝาจาก AVR TV นะ
โอ้ยโอ้ยแรง
เย่
ไอ Blaze Protection IV นี่คืออะไรวะ
กูตามมาเร็วด้วยกูตามมาเร็ว
มันเป็น N
กัน damage จาก
ขอบคุณกู
กัน damage จาก Blaze มั้ง
ใช่เหรอ enchant ที่ทำมากันมอนตัวเดียวมันจะเป็นไปได้เหรอ
ไม่มี
เออ
เข้ามาเล่นกูเดี๋ยวนี้
Minecraft จะทำอย่างนั้น
เฮ้ย
เด็กที่ดี
ได้เหรอ
มาเล่นกูเดี๋ยวนี้
AV Joy
มาเล่นกูเดี๋ยวนี้คำสั่ง
เอ่อ
มาเล่นได้ไหมได้เลยวันหลังจะมาส่งมึงเอง
เออเฟิร์สอยู่ไหนวะเปา
อะไร กูมาค้าอยู่หน้าบ้านมูราดเนี่ยเอ้ย NPC เนี่ย
มาเล่นกูเดี๋ยวนี้
อ๋อมันไม่ใช่ดาบหรือเลือดหรืออะไรอ๋อมันคือระเบิด
บัดไส้คนดูดยานแม่ง
ป้องกันระเบิดนี่เอง แต่ถ้าเกิดไป enchant กับอาวุธจะได้
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สตามมาตามมา
knockback ถ้างั้นเราเอามากันระเบิดดีกว่า ก็อาจจะจำเป็นตอนที่เราได้ใส่เดี่ยว
ไม่ได้
Ender Dragon เออไพ่เจอ
เอนเดอร์มากอน
กูดาโก้
อะไรอะไรคือเอนเดอร์มากอนวะ
ดาโก้ดาโก้เอาดาโก้กูมาดาโก้ดาโก้
เฟิร์สเฟิร์สเอนเดอร์มากอน
เดี๋ยวมาก่อน
ดาโก้
เอนเดอร์มากอน
ดาโก้
ให้ตายเหอะเวลกูไม่พอเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฟิร์ส
เฮ้ยมึงทำอะไรอะ
ถ้ากูฆ่ากูได้กูจะโยนไปสู่แลนด์
เฮ้ยแล้วใครปิดบ้านเนี่ย กูจะตกใจไหนก่อนดิเดี๋ยวเวลกูหมดอะ
เสียงฆาตกร impostor
ไอ้เหี้ยแม่งไม่เห็นนะไอ้เหี้ยก้อนแม่งไม่เห็นด้วยสัส
อ๋อ อะโมกุส ตุ้ม ตุ้มตุ้ม
อืมอืมอืมเฮ้ยมันได้มาจากไหนวะ
ไอ้เฟิร์สตามมาตามมาเดี๋ยวกูพาไปหาของเดี๋ยวกูพาไปเอาอะไรสักอย่างตามมาตามมา
ยานเอ๋ยจงโดนดูดเอา
บุสตันตอนนี้เรามีปัญหาเราขาด
มานี่มา
XP
มึงจะมาดีๆไหม
จำนวนมาก
อ้าว
เก็บอันนี้
อ้าวมันไม่โดนมึงอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ห่างกันเป็นเมตร
อันนี้ ไว้ในช่องนี้แดกอันนี้
จะที่หาแม่ง
โอเค
ตัวน่ากลัว
เฮ้ย มันโดน ABC ป่ะวะ
ตาอยู่ไหน
เออไม่โดนไม่โดน
โดน
อยู่ไหนจะฆ่า
กูฆ่า NPC ไปสองตัว
เฟิร์สมึงมาดูบ้านมาดิไม่เหลือซากแล้วอะ
อยู่ไหน
กูฆ่า NPC ไปสองตัว
อย่าฆ่าไอ้เรส
ที่จริงก็ฆ่าไปสักตัวไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเยอะเยอะเกินไปแล้วล่ะ
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
ก็อย่าฆ่าตัวของดีไอ้เหี้ยไม่งั้นไอ้ไผ่จะต้องทุกข์ทรมานหา mending อีกครึ่งชาติอ่ะ
เฮ้ยน้ำยาใหม่เปลี่ยนใหม่น้ำยา
กูต้องไปหาบล็อก ของไอตัวนั้นอะไอตัวที่มันมี ไอตัวที่มันทำสมุนชานไว้
โอ้ โหไปแล้วเดอะแฟต
พอเปิดคลิปไม่บอกเว้ย
ไผ่ กูต้องการเวลอ่ะเพื่อน
กูไม่เล่นละ
เฮ้ย
เดี๋ยวภาพเปล่ามา
เชนี่ เชนี่
<laughs> กึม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 
ไอ้ขยะ
กึมกึมกึม
โอ้ได้เวล
ดึงดึง
ไม่ได้ mending
ดูดวิญญาณ
กึมกึมกึมเอา
อ้าวแล้วเฟิร์สออก
เฟิร์สหลุด
กูเร็วมากตอนนี้กูเร็วมากกูมีน้ำยาใหม่
หลุดหรือมันออก
หลุดหลุดหลุด มัน
โอ้
วิ่งอยู่ดีๆมันก็ปั๊บไปเลย
ไอ้เหี้ยกูนึกถึงมีฝรั่งอะที่มัน
ไม่เอานะเกรงใจหมั่นไส้ก๊อฟอะดูดวิญญาณแม่งเลย
เสียงฝรั่งอะเขาพูด disconnected
Connected
ไม่ใช่ disconnect นะ disconnected ต้องเหนื่อยๆเลย
ยิงอะไร
disconnected
เฮ้ย
ยิงอะไร
โอเค
นี่คือผลของการที่คุณ
มึงไงยิงใส่กูว่าแกกูอยู่ตรงนั้นมาดี
นี่ก็คือผลของการที่คุณเสพมีมฝรั่ง
ไม่เป็นอสูรไม่เอา
มากเกินไปมันก็จะหลอนหัวทางอยู่
กูหาแม่มึงเหรอไอ้เสิร์ชนะ
อุ้ยอย่า แดกยาต่อ
เว้ย
แดกยาต่อ ดูดวิญญาณอุ้ย
หลอกไอ้โง่หลอกเขาเรียกว่าหลอก
แล้วก็ตายซะ
นี่โง่
ต้องการเวลเพิ่มอ่ะ
โง่
ไปเจ็บไหมเฟิร์ส
เวลไม่พอฉันต้องไปทำไอ้นี่ละ
บ้านหายแน่ไผ่บ้านมึงหายแน่เว้ย
เฟิร์ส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 มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไอ้ไผ่
อ้าวมึงอย่า
ไอ้ไผ่ mending นี่ใช้ไอ้ไผ่
ไอ้เฟิร์ส
mending นี่ใช้กี่ emerald วะ
แค่ปาเดินแฟดเลย
27 เอ้ย 28 28
เร็วมากน้ำยาที่เร็วสุด
โอ้ ก็ไม่ใช่ถูกว่ะก็แพงอยู่ระดับนึง
กูเขาก็ตัดไม้เอามาหาไอ้ตัวนั้นนะที่มันขาย stick อะแล้วก็เอาไปแลก emerald อะทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆอะจนได้ 28 emerald อะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มันใช้กี่อันล่ะไอ้คนขาย stick อะใช้ stick กี่อัน
32อัน เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สมึงดูนี่มึงดูนี่มึงดูนี่
ดูวิญญาณ
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส ดูดิดูดูดู ดูดูดู กูมอบสิ่งนี้ให้กับมึง
ดูวิญญาณ
อันนี้คืออะไรวะ
netherite ไง ชุดเกราะนรกที่วัวว่าไอ้นี่ไงเฟิร์สที่พระเจ้ามือเนี่ย ที่บอกกันงั้นอะ
แพ้ตายเปล่าปาล์ม
โอ้เขาบอกว่าเอาไปลงลาวาได้นี่หว่า
ใช่เก
ในกล่องก็มี
ไอ้
าะลงลาวาได้เฟิร์สแต่ตัวมึงไม่ทนลาวา มึงเข้าใจไหม
ในกล่องก็มีนะเฟิร์ส
มันกลัวกู
อุปกรณ์พร้อมอะ
มันบอกว่าทำไมมันถึงกลัวกู
ไอ้เหี้ยของกูเต็มที่มึงเอากล้องมาให้กูดีกว่ามาก่อนจะให้ชุดไอ้สัส
แต่ไม่แต่เฮียอะไรเลยตัวนอกจากจะตัว
ไผ่มี emerald ป่ะ emerald ไม่มีเลยอะ
ละครตัวอื่น
ไม่มีอ่ะกู craft มาพอดีแล้วกูก็ขายไปเลยอะ
ทำไม ทำไม
เอาส่งงั้นไป
ฮะ
กูต้องเป็น Doom Slayer ล่าไม้อีกแล้วพี่นะ
กูต้องตื่นเต้นไหมเนี่ยเพราะว่ากูอัพชุดเพชรแบบแรงมากแล้วอะ
ย้ายไงเฟิร์สย้ายยานข้าม ทำได้ป่าวะ
ดูดิเปาเปิดคลิปไม่บอกกูอีกอะแล้วเปาก็เมินกูไปละ
อะไรวะ
ก็ปกติดีนะเฟิร์ส
ใครเมินใครมันคือคำถาม ชวนเล่นแล้วก็หนี
จงเร็วกว่านี้สตาร์เฟิร์ส
โอเอโอเออูอีโอเอโอเออูอีโอเอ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 
เร็วกว่านี้
ทำไมมันมืดปล่อยอย่างวะ
มึงจะล้อลุง
เย้โคตรเท่ โคตรโก้เฟิร์ส
มันใส่ยังไงวะ
กดค้างไอ้สัส
ไอ้เฟิร์สแล้วมึงไม่ยอมให้ไปกินไมค์ครับที่กูวาดให้อะเพื่อนทำไมวะ
กูก็บอกอยู่เป็นภาพคลิป
กูละแกกูว่าเยอะ
กูส่งใหม่แล้วอ่ะยังเป็นกิฟต์อีกเหรอกูส่งในกูไดมึงอะเฟิร์ส กูได
อ่ะปอไม่พูดอ่ะ
กูก็บอกไปแล้วมึงจำไม่ได้เออ
เดี๋ยวกูกลับ
เดี๋ยวนะ
ปอไม่เคยพูด
มาไปเลย
เดี๋ยวนะฟาร์มแคงตัสเดี๋ยวนะฟาร์ม
กลัวชีวิตกู
sugar cane อัตโนมัติวงจรมันคุ้นๆปะ
ไอ้ไพ่
ไพ่
อะไร
แม่
ไพ่วงจรมันคุ้นนะ
เฮ้ยมาหาแม่มึงอะกูจะขุดสิทธิ์อยู่แล้ว
ไอ้ไพ่
ไม่มีอ่ะกูเอานี่ก็ได้
วงจรมันคุ้นนะเพื่อนนะ
แต่จะนะ
ไม่คุ้นหรอ
มัน
เฟิร์ส
เครื่องที่บ้านกูเลยนะ
มึงไม่เอา อันนี้จริงดิเนี่ยขวานกับ pickaxe ที่กูอุตส่าห์ให้เนี่ยเฮีย
นี่ ไม่ใช่เหรอว่าชีวิตนะ
ไหนอ่ะ
เอาไป
เอาไม่เอา เจ้าเออ
อาโมกูส
นี่นะ
ตึมตุ้ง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 
ไม่ใช่ในตัวมึงอะ
ตุ้งตุ้ง
ถ้าไม่เอากูได้ครับ
อ๋อเนี่ย
เท่ากับว่า
มึงไปหากันไปยัง
อ๋อ
เท่ากับ
ไหน
กูเก่งแค่นั้นแหละ
ไอ้ไพ่เป็นฝ่ายฝ่าทรัพยากร
กูเก่งแค่นั้นแหละ
แม่
และไอ้เฟิร์สเป็นฝ่ายอะไรตอนนี้
เฮ้ย
มึงถืออะไรนะเห็นนะ
สายโดนคิวไง
ปุ๋ย
เฮ้ยตัวกูไม่กันนี่หว่า
คุยอะไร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 
ไอ้เนี่ยไม่ใช่อยู่แล้วถึงแล้วต้อง
คุยอะไรคุยอะไร
อย่างนี้ต้องเอาตามหาไม่เคยไหนวะ
เอา
ตีห่าแม่มึงแล้วกูเกินไหนเนี่ย
ไหนวะ
<laughs> เราไปไอ้เหี้ยมึงไม่ได้นอนบ้านตัวเองเหรอ
บอกเกมไปแล้ว
เอาไป
แล้วเฮียแกอยู่ไหนนะอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้หายเออ
กลับมา
เฮ้ยระวังไอ้ซอมบี้ขโมยของไปนะเว้ยวันนี้ขอไปนอนบ้านเปาก่อนแล้วกัน
วิญญาณ
เอานี่เป็นครั้งแรกที่กูต้องใช้ command teleport เด้อ
ตามใจเบาตามใจเบาตามใจเบาเลย
แต่กู ตาย
เปารีบกลับไปนอนบ้านเร็วก่อนที่ซอมบี้มันจะขโมยของไอ้เฟิร์สแล้วมันจะกลายเป็นซอมบี้ที่โหดที่สุดในโลกไปเร็ว
นอนแล้วมันจะเช้าไหมไอ้เฟิร์มอยู่ในเฟิร์ฟ
อุ้ยเหี้ยตกใจ
เออว่ะ
มึงคิดอะไรอยู่
นี่นั่น
ยาว
นั่นยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเฮียคิดไปได้นอนแล้วมันจะเช้าไอ้เฟิร์มยังไม่ได้นอนนะ
เฮ้ย
อะไร
ต้องเร็วกว่านี้สตาร์เบิร์ตตี
กูสังเกตไว้เฟิร์มมันตีมาเมา
ดูดแม่งเลยดูดแม่งเลย
โอ๊ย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 ไอ้
ต้องเร็วกว่านี้สตาร์เบิร์ตตี
เชี่ยนี่
เฟิร์ส
ไอ้เหี้ยเตี้ย
ฟิวไอสัตว์เดอร์ซัน
ว่า
ไอ้ที่กูบอกไปในแชทมึงรู้ยังว่าชื่อยังไง
ฮัลโหล
คุณ
เราขอลอง damage หน่อยดิ
กูไม่เกี่ยวกู
จะมาไหน
อย่า
ไปละกูไปละกูไม่เกี่ยว
เอาเอาชิดสามหัวใจ
ที่กูพิมพ์ไปในแชทน่ะ
ไหนวะ
ฆ่าไปแล้วอ่ะ
แค่สามหัวใจเองเหรอวะผิดหวังไงไม่รู้
ไอ้เชี่ยมันชุด netherite ป่ะ
แล้วถ้าดาบอ่ะ
มันตายแล้วไม่เหรอ
อย่าทำกู damage มัน8อยู่แล้วไอ้เหี้ยดาบ netherite ปกติอะ
ดาบกูไอ้นี่เลยนะปอ
เฮ้ยมัน ตายนานแล้ว
ชั้นไหนวะเนี่ย
แชทที่มีแต่กูกับเปาแล้วก็มึงอะ
อะไรยิงอะไรกู
แซด
แอบ
เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ปาดาบกู
ว่าไม่เจอ
ได้
looting 3เลยนะปอ
Looting มันทำให้ drop ของเยอะขึ้น
แล้วก็ ไฟนี่3 unbreaking 3แล้วก็
ตาย
ตีแรงขึ้น IV อ่ะตีแรงขึ้น V อ่ะตอนนี้ damage ดาบกู14 14และติดไฟอ่ะ
เดี๋ยว
พ่อมึงเอาดาบ diamond ต่อกัน2อันเหรอไอ้สัส
อะไรกู
<laughs> กูดาบ diamond ต่อกัน 2อันนะบอ
เร็วกว่านี้
damage 14อยากรู้อ่ะ
เออกูคราฟโล่ใช้กับชาวบ้านเขาเนี่ยเขามีโล่เท่ๆกูไม่มี
เฮ้ย การเดียวกันนั่นแหละ
อะไรนะ
นอนบ้านเปา
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
บ้านเปาไปเลย
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
เอ้ยนอนเตียงเปาดีกว่า
เอาแล้วกูจะนอนเตียงไหนอ่ะแล้วเตียงกูสำรองไว้สองเตียง
นอนข้างกูเนี่ยเปา
ไม่เชื่อละ เหี้ยน่ากลัวไหมสัตว์ ไอ้เหี้ยแต่ความหลอนเนี่ยเอาอย่าทุบ กูบอกว่าอย่าทุบ
เจ็บหนักนะเจ็บหนักนะเจ็บหนักไอ้ฮีโร่เจ็บหนักฮีโร่เจ็บหนักฮีโร่เจ็บหนัก
ไปแล้ว เอาเหี้ยตกตาย โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ save มันยังไม่ได้นอน save เลยนะสัตว์
ไอ้เหี้ยเราไปเกิดไหนอะ spawn นู่นเหนือน่ะ
เฮ้ยสวัสดี spider
เก็บหอยหน่อย
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้กูโดนผลักขึ้นกูยังไม่ชินกับลิฟต์น้ำแบบใหม่ ไอ้เฟิร์สฟบตรงไหนอะ
ศพอยู่ตรงนั้นอะ
ตกไปในน้ำแล้ว
มันเหลือแต่รองเท้า มันเหลือแต่รองเท้ากับเสื้อบนสะพาน
ดูลงในน้ำพอลงในมันอยู่ในน้ำ
แล้วเวนทอรี่กูเจอ
ยัง
ซอมบี้
โอเคเนี่ยเห็นแล้ว
ก็ปกติดี
เฟิร์สรีบมาเลย ก่อนที่พวกยี่นี่มันจะเยอะมากกว่านี้
ตั้งให้
<laughs>
นี่กูต้องให้มึงอีกรอบเลยดิ
เนี่ยเหมือนพวกมึงไม่มาหาแบบเด็กติดถ้ำอ่ะ
เฮ้ยใครโดน creeper ไม่นะเขากูเพิ่งอุดไป
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เฟิร์สมาเอาของดิเอาแล้วไปนอนอีก
เออมันก็ต้องนอนแล้วถูกไหม
มึงไม่ขอกู
ฮะ เหมือนเดิม
โอโจด้วย
เฟิร์สฟังนะ ถ้ามึงจะไม่เอาของกูจะไปขายแดกนะเว้ย
ไม่เนี่ยกูจะเอา
อ้าวแล้วไฟหายไปแล้ว แม่เรียกกรอกน้ำไปแล้ว เฟิร์ส loot ของเฟิร์สยังเพื่อน
ยังหาอะไรไม่เจอเลย
อะไรนะ
วัดทำไมฮะอ๋อกูลืมไปมันเป็น bug จาก shader ที่มันไม่ทำงาน มึงนอนดิเฟิร์ส กูไม่ได้เก็บมาของกูเต็ม เนี่ยเดี๋ยวกูให้คนดูกูเป็นพยานเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย inventory กูเต็มเนี่ย
การแบบรอบตัว
แล้วออกเกมเฉยเลยเฟิร์ส มึงกลับเอาของมึงก่อนดิเดิร์ด
มึงไม่ขอชีวิตจากกูแล้วใช่ไหมกูได้ข้ามเลยก่อน อุ้ย อุ้ยหลบ
เฟิร์สมึงรีบมาเอาของมึงเดี๋ยวมัน despawn หาย โอ้ยเชี่ยซอมบี้ใส่กล่อง
เอาเกมไปหน่อย
ของกูเต็ม
ดื่มยาเสริมกำลัง
เปาเช้ายัง
ทำไมเขาได้ช้างวะ
ทำไมกูตีรัวๆไม่ได้วะเออ กูนึกว่ากูโดนจิต
กินยาเสริมกำลัง
กูนึกว่ากูจะโดนจาว่าสิ่งอะเฟิร์สอยู่ดีกูตีรัวๆไม่ได้
ไหนอะเปาของอะ
กินยาเสริมกำลัง
อยู่แถวในน้ำอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮียบอกแล้วดีสปาวหายหรือไอ้ไผ่เก็บ
ก็บอกอยู่
ดูวิญญาณ
เอาแล้วทำไงอะ ไอ้เชี่ยตั้งแต่ redstone ครั้งนั้นแล้วนะ
มึง
เปาตามมา
โตกูยังไม่
อะไรนะ
มันไม่มีอะไรของมึงเลยเฟิร์สมีแต่ของกูเนี่ย
ความเร็วเอ๋ยจงมาสถิตที่ข้า
โอ๊ย เด็ดตกอีก
เปาจะไปไหนนะ
ฟันแม่ง
อ่ะ มึงให้กูตามมึงมา
ดูดวิญญาณ เฮ้ยลอยลอย เฮ้ยน้ำเป็นของกูน้ำเป็นของกู
เอ้ยกูลืมกูต้องแปะคำเตือนตอนเริ่มคลิปแล้วว่าระวังว่าเสียงคลิปแม่งดังมากอ้าว
มึงอะไรนะสัตว์กูหนีด้วยได้เลย
เอาไปไหนอะเฟิร์ส
มึงลองเดินหาดูมันจะเป็น
หลุดเหรอ
ไม่ได้รถ
ไก่โกง
มันเป็นระบบออโต้
โอเคหลุดทั้งนั้น โอเคสาระคลิปนี้มันหมดแล้วแหละนอกนั้นมันเป็นความวุ่นวายล้วนๆเดี๋ยวกูต้องปิดคลิปละ คลิปแม่งก็ยาว20 กว่านาที
ดูดิ
อือฮึ
คนรู้แล้ว
ปอแม่งซูมอัดอะ
เฮ้ย
โอเคนะฮะก็ท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคลิปนี้ก็ ขออภัยด้วยนะครับ
เปากูไปด้วย
มึงเข้ายังไง
เปาอยู่ไหนอะ
ก็ อยู่ตรงหน้าบ้านมึงไงเฟิร์ส ก็นะ
เปาอยู่ไหน
กูจะได้ปิดสักทีอยู่หน้าบ้านมึงอะเฟิร์ส
กลางอาณาเขตไร้พรมแดน
ก็
มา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 
กูจะได้ปิดไหมกูก็กี่รอบแล้วเนี่ย
เอ้ยได้เลยการ์ดศัตรูของกู
ก็นะฮะท่านผู้ชมนะฮะก็
ศัตรูของธรรมชาติ
สำหรับ คลิปนี้ก็
ศัตรูของข้าบนนี้
ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าแล้วก็
เป็นพลังของข้า
ขออภัยนะฮะที่เสียงมันวุ่นวายมากนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนหลายคนอยู่ในห้องผมนะแล้วผมก็ อยากอัดอ่ะมันก็เลย
เดี๋ยวมาฝั่งซ้ายมึง
คุณภาพออกมาค่อนข้างที่จะแย่นะฮะก็ see you again ในวิดีโอครับบ๊ายบาย
อย่า